สิบ อนิจจสัญญาสูตร ว่าด้วยอนิจจสัญญา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อนิจจสัญญาความหมายรู้ว่าไม่เที่ยง ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมครอบงำกามราคะ ความติดใจในกามคุณ รูปราคะ ความติดใจในรูปธรรม ภวราคะ ความติดใจในภพ และอวิชชาความไม่รู้จริงทั้งปวงได้ ถอนอสมิมานะ ความถือตัวว่าเป็นเราทั้งปวงได้ ในศาสตร์ฤดู ชาวนาเมื่อไถนาด้วยไถคันใหญ่ ย่อมไถทำลายรากหญ้าที่เกี่ยวเนื่องทุกชนิดแม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมครอบงำกามราคะ รูปราคะ ภวราคะ และอวิชชาทั้งปวงได้ ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ คนเกี่ยวหญ้ามุงกระต่าย เกี่ยวเสร็จแล้ว จับปลาย เขย่า ฟาด สลัดออก แม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ เมื่อพวงมะม่วงขาดจากขั้ว บรรดามะม่วงเหล่านั้น มะม่วงที่ยังติดอยู่ที่ขั้วทั้งหมด ก็หลุดไปตามพวงมะม่วงนั้น แม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ กลอนของเรือนยอดทั้งหมดทอดไปถึงยอด รวมลงที่ยอด ยอดเรือนชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลอนเหล่านั้น แม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ กลิ่นหอมที่เกิดจากรากชนิดใดชนิดหนึ่ง กฤษณาชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นหอมที่เกิดจากรากเหล่านั้น แม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ กลิ่นหอมที่เกิดจากแก่นชนิดใดชนิดหนึ่ง จันแดงชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นหอมที่เกิดจากแก่นเหล่านั้น แม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึง ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ กลิ่นหอมที่เกิดจากดอกชนิดใดชนิดหนึ่ง ดอกมะลิชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่ากลิ่นหอมที่เกิดจากดอกเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึงถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ พระราชาผู้มีอำนาจน้อยทั้งปวงย่อมคล้อยตามพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าพระราชาผู้มีอำนาจน้อยเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึงถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ แสงสว่างของดวงดาวทั้งหมดไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแห่งแสงสว่างของดวงจันทร์ แสงสว่างของดวงจันทร์ชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าแสงสว่างของดวงดาวเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ละถึงถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ ในสารฤดูเมื่อฝนขาดหายปราศจากเมฆ ดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นสู่ท้องฟ้ากำจัดความมืดที่อยู่ในอากาศทั้งหมด ย่อมส่องแสงแผดแสงและแจ่มกระจ่างแม้ฉันใด อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมครอบงำกามราคะรูปราคะภวราคะและอวิชชาทั้งปวงได้ ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไร จึงครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ละถึงถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ คืออนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้ว่า รูปเป็นดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นดังนี้ ความดับแห่งรูปเป็นดังนี้ เวทนาเป็นดังนี้ สัญญาเป็นดังนี้ สังขารเป็นดังนี้ วิญญาณเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อนิจจสัญญาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมครอบงำกามราคะรูปราคะภวราคะและอวิชชาทั้งปวงได้ ถอนอสมิมานะทั้งปวงได้ อนิจจสัญญาสูตรที่สิบจบ ห้า สมาธิสูตร ว่าด้วยสมาธิ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่น ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง รู้ชัดอะไรเล่าตามความเป็นจริง คือภิกษุรู้ชัดความเกิดและความดับแห่งรูป ความเกิดและความดับแห่งเวทนา ความเกิดและความดับแห่งสัญญา ความเกิดและความดับแห่งสังขาร ความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ อะไรเป็นความเกิดแห่งรูป อะไรเป็นความเกิดแห่งเวทนา อะไรเป็นความเกิดแห่งสัญญา อะไรเป็นความเกิดแห่งสังขาร อะไรเป็นความเกิดแห่งวิญญาณ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพลิดเพลิน เชยชม ยึดติด ภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดอะไรเล่า คือภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดรูป เมื่อเธอเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดรูป ความเพลิดเพลินจึงเกิดขึ้น ความเพลิดเพลินในรูปเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกษุนั้นเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข โทมนัส และอุปายาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดเวทนา ภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดสัญญา ภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดสังขาร ภิกษุเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดวิญญาณ เมื่อเธอเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดวิญญาณ ความเพลิดเพลินจึงเกิดขึ้น ความเพลิดเพลินในวิญญาณเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกษุนั้นเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี ละถึง ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งรูป นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนา นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญา นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งสังขาร นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ อะไรเป็นความดับแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขาร อะไรเป็นความดับแห่งวิญญาณ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติด ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดอะไรเล่า คือภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดรูป เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดรูป ความเพลิดเพลินในรูปจึงดับ เพราะความเพลิดเพลินของภิกษุนั้นดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ ละถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดเวทนา เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดเวทนา ความเพลิดเพลินในเวทนาจึงดับ เพราะความเพลิดเพลินของภิกษุนั้นดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ ละถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดสัญญา ละถึงภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดสังขาร เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดสังขาร ความเพลิดเพลินในสังขารจึงดับ เพราะความเพลิดเพลินของภิกษุนั้นดับอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ ละถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดวิญญาณเมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่เชยชมไม่ยึดติดวิญญาณ ความเพลิดเพลินในวิญญาณจึงดับ เพราะความเพลิดเพลินของภิกษุนั้นดับอุปาทานจึงดับ ละถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นความดับแห่งรูปนี้เป็นความดับแห่งเวทนา นี้เป็นความดับแห่งสัญญานี้เป็นความดับแห่งสังขาร นี้เป็นความดับแห่งวิญญาณ สมาธิสูตรที่ห้าจบ เก้า วาสิชตะสูตร ว่าด้วยอุปมาด้วยด้ามมีด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะของบุคคลผู้รู้อยู่เห็นอยู่ มิได้กล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะของบุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็น เมื่อบุคคลรู้เห็นอย่างไรความสิ้นไปแห่งอาสวะจึงมี คือเมื่อบุคคลรู้เห็นอยู่ว่ารูปเป็นดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นดังนี้ความดับแห่งรูปเป็นดังนี้ เวทนาเป็นดังนี้สัญญาเป็นดังนี้สังขารเป็นดังนี้ วิญญาณเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ เมื่อบุคคลรู้เห็นอย่างนี้ความสิ้นไปแห่งอาสวะจึงมี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุไม่ประกอบภาวนาอยู่เนืองๆถึงจะมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอจิตของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นก็จริง ถึงอย่างนั้นจิตของเธอก็ไม่หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นพึงกล่าวได้ว่าเพราะเธอไม่ได้เจริญ เพราะเธอไม่ได้เจริญอะไร คือเพราะเธอไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ไม่ได้เจริญสัมมาปัฏฐานสี่ประการ ไม่ได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ ไม่ได้เจริญอินทรีย์ห้าประการ ไม่ได้เจริญพละห้าประการ ไม่ได้เจริญโพชฌงค์เจ็ดประการ ไม่ได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ไข่ไก่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟอง ไข่เหล่านั้นแม่ไก่ไม่ทับไม่กกไม่ฟักให้ดี แม่ไก่นั้นถึงจะมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอลูกของเราจึงจะทำลายกระเปาะไข่ด้วยปลายเล็บเท้า หรือด้วยจะงอยปากออกมาโดยความสวัสดีก็จริง ถึงอย่างนั้นลูกไก่เหล่านั้นก็ไม่สามารถทำลายกระเปาะไข่ด้วยปลายเล็บเท้าหรือด้วยจะงอยปากออกมาโดยสวัสดีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไข่ไก่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟองนั้นแม่ไก่ไม่ทับไม่กกไม่ฟักให้ดีแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อไม่ประกอบภาวนาอยู่เนืองๆถึงจะมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอจิตของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นก็จริง ถึงอย่างนั้นจิตของเธอก็ไม่หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นพึงกล่าวได้ว่าเพราะเธอไม่ได้เจริญ เพราะเธอไม่ได้เจริญอะไร คือเพราะเธอไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ไม่ได้เจริญสัมมาปัฏฐานสี่ประการ ไม่ได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ ไม่ได้เจริญอินทรีย์ห้าประการ ไม่ได้เจริญพละห้าประการ ไม่ได้เจริญโพชฌงค์เจ็ดประการ ไม่ได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุประกอบภาวนาอยู่เนืองๆถึงจะไม่มีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอจิตของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นก็จริง ถึงอย่างนั้นจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นพึงกล่าวได้ว่าเพราะเธอได้เจริญ เพราะเธอได้เจริญอะไร คือเพราะเธอได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ได้เจริญสัมมาปัฏฐานสี่ประการ ได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ ได้เจริญอินทรีย์ห้าประการ ได้เจริญพละห้าประการ ได้เจริญโพชฌงค์เจ็ดประการ ได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ไข่ไก่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟอง ไข่เหล่านั้นแม่ไก่ทับกกฟักไว้ดี แม่ไก่นั้นถึงจะไม่มีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอลูกของเราจึงจะทำลายกระเปาะไข่ด้วยปลายเล็บเท้าหรือด้วยจะงอยปากออกมาโดยสวัสดีก็จริง ถึงอย่างนั้นลูกไก่เหล่านั้นก็สามารถทำลายกระเปาะไข่ด้วยปลายเล็บเท้าหรือด้วยจะงอยปากออกมาโดยสวัสดีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไข่ไก่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟองนั้น แม่ไก่ทับกกฟักไว้ดีแล้วแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อภิกษุประกอบภาวนาอยู่เนืองๆถึงจะไม่มีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ทำอย่างไรหนอจิตของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นก็จริง ถึงอย่างนั้นจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นพึงกล่าวได้ว่าเพราะเธอได้เจริญ เพราะเธอได้เจริญอะไร คือเพราะเธอได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ได้เจริญสัมมาปัฏฐานสี่ประการ ได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ ได้เจริญอินทรีย์ห้าประการ ได้เจริญพละห้าประการ ได้เจริญโพชฌงค์เจ็ดประการ ได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด รอยนิ้วมือหรือรอยนิ้วหัวแม่มือปรากฏอยู่ที่ด้ามมีดของช่างไม้หรือลูกมือของช่างไม้ แต่ช่างไม้หรือลูกมือของช่างไม้นั้นหารู้ไม่ว่าวันนี้ด้ามมีดของเราสึกไปประมาณเท่านี้ เมื่อวานนี้สึกไปประมาณเท่านี้ วันก่อนๆสึกไปประมาณเท่านี้ ที่แท้เมื่อด้ามมีดสึกไปแล้วช่างไม้หรือลูกมือของช่างไม้นั้นก็รู้ว่าสึกไปแล้วแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อประกอบภาวนาอยู่เนืองๆหารู้ไม่ว่าวันนี้อาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปประมาณเท่านี้ เมื่อวานนี้สิ้นไปประมาณเท่านี้ วันก่อนๆสิ้นไปประมาณเท่านี้ก็จริง ถึงอย่างนั้นเมื่ออาสวะสิ้นไปแล้วเธอก็รู้ว่าสิ้นไปแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวายจอดอยู่ในน้ำตลอดฤดูฝน พอถึงฤดูหนาวเขาก็เข็นขึ้นบก เครื่องผูกเหล่านั้นต้องลมและแดดถูกฝนตกรถ ย่อมผุเปื่อยไปโดยง่ายแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อประกอบภาวนาอยู่เนืองๆสังโยชน์ทั้งหลายก็เสื่อมสิ้นไปโดยง่ายเช่นกัน วาสิชตะสูตรที่เก้าจบ